สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ หลังจากกัปตันเกี่ยวเขาซอยยายเงิงแล้วก็ ออกมาถ่ายคลิปเพื่อนพ่อเฒ่าเนาะ เพิ่นก็ว่าสิไป ซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่บ้านละหาน้ำ เมืองสองคอนเนาะ นี่ก็กัปตันไอ้กัปตันออกมา ก็มาเจออีก มาเจอเมียสุดทรยศเนาะ เออ เจอเมียสุดทรยศมาไอ้กี้กอกับบ่าวไก่อีกแล้วพี่น้อง
เปล่านะหนูไม่ได้กอดเลย
สบายดีพี่น้อง
กล้องหน้ากล้องหน้า เนี่ย เมียสุดทรยศเลยเนี่ย
หนูไม่ได้กอดค่ะพี่น้องหนูไม่ได้กอดค่ะ
สบายดีพี่น้อง
หลายใจขนาดโทรไปโรงเรียนนี่ก็จะไปกอดผู้ใด
เออ โอ้ยนะ
นี่ก็คือ หัวขวใหญ่เนาะแบตเตอรี่ระดับไอ้อิหยังวะเอเชีย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยผมยาวแฮงแหละสิไปตัดผมนี่นี่
ตัดอะ
สิไปตัดผมผมยาวแฮง
ตัดอยู่ไส
ตัดนำอาจารย์นัด นี่ก็กัปตันก็
เออ เปิดหานตันผมหมดนะ
เนาะ เอ่อเฒ่าบอยก็เพิ่นว่าสิไปซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่บ้านละหานะเมืองสองคอนเนาะ เพิ่นก็ว่า
ผ่าคามเรียนกกพ่อ
ถ้าขามเรียนนำเนาะพี่น้อง
นั่นนั่นแหละ มงเม่งแค่นั้นแหละ
แล้วก็ หาเงินมาสมทบทุนก็แบบว่า เงินกัปตันก็บ่หลายดอกเนาะสิมาสมทบทุนให้ให้พ่อเฒ่าบอยเพิ่น
พี่น้องก็ให้พ่อพ่อมีแห้งค่ะ
<laughs> ไอ้ ถึงมันสิถึงมันสิสิน้อยเนาะกับคนที่มีเงินแต่มันก็หลายสำสำหรับกัปตันเนาะ
พี่น้องสังเกตดู ความเคี้ยวของมันนะ
เออ
อืม
เนี่ยพอดีเนี่ยพอไอ้พี่น้องเนี่ยพอดีใจค่ะ
ให้มันเห็นแน่ที่มึงกอดมึงนะ มาถ่ายนี่มา
อิหยัง
เพียง
<laughs> สบายดีพี่น้องเอออากาศเริ่มหนาวๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เนี่ยพอหักพอแพงค่ะ
เออ
อืม
ไอ้คืนก่อนนะยัง
อันนี้ บะยัง
คืนก่อนนะ คืนก่อนนะยังโทรไปไอ้เฮาโทรไปเล่นว่า เลิกกับเจ้าแล้วเจ้าบ่อาบน้ำว่าซั่น
อืม
อ่า บ่อาบน้ำสกปรกว่าซั่นป๊าดแม้แต่สาวจอยยังปฏิเสธเนาะว่าบ่เอากัปตันนะ
ขึ้นบนขึ้นพี่น้อง ขึ้นบนขึ้นแต่ แต่ควย
<laughs>
มันยังคุยค่ะ
บอกกัปตันเลยบ่อาบน้ำสกปรกว่าซั่นอุ้มแต่ไก่เนาะเออ นี่ครับผู้เขาเมียนไก่ถือส่งนี่ครับบ่แม่นหยัง
อืม
บอกพี่น้อง
ดอก ว่าของกัปตันน้อยอีกเพิ่นว่าบ่เอามาเฮ็
อืม
พี่น้อง
ดผัวเพิ่นว่าพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
นี่ก็กล้อง จอยจับกล้องด้วยฮะ
ไปยังอะนะ เข้าไปยังอะนะ
จับกล้องดู
ฉันประหารเนี่ยนะเนี่ย
ไปจับกล้องให้ดู นี่ก็
นี่กะยัง คือมืดแท้
นี่ก็สิเป็น
แบตมึงเบิดติครับ
บ่มันมันบ่ถึงมุมเด้
ใส่ค่ะ
นี่ก็เป็นเงินแบบว่าที่ได้มาโดยไอ้ขายตู้สาวจอยเนาะ
อืม
สิมาซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนาะ
ของนางบอกว่านางว่าคืนละห้าร้อย
เออก็เป็นเงินแบบเงินบริสุทธิ์แหละพี่น้องเออ
อืม
สิมาสมทบทุนครับไอ้พ่อเฒ่าบอยเนาะ
อืม
จับกล้องให้แน่
มาสับมา
จอย
<laughs>
ทำไมไหม
เอาล่ะเด้นี่
นี่ก็เป็นเงินไอ้ขายโตเนาะพี่น้อง
ให้สาวจอย
สองบินแล้วเนาะไอ้ค่าโตกัปตันเนาะหาร้อยเงินจะหาที่ได้มากก็เป็นเงินที่บริสุทธิ์เนาะพี่น้องเนาะถึงมันสิน้อยสำหรับคนรวยแต่มันก็หลายสำหรับกัปตันเนาะเพราะว่ากัปตันกับคนบ่มีเงินเนาะพี่น้องก็ได้สำนีก็มาซอยเพิ่นก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาซอยจากใจเฮาเด้ถึงมันสิน้อยสำหรับคนรวยแต่สำหรับกัปตันมันก็หลายเนาะมันก็ถ้าคนบ่มีเงินก็แบบว่าซื้อมาม่าก็ได้หลายมื้อเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
อืม
เออไปซอยเขาแบบว่าซื้อมาม่ากินก็ได้หลายมื้อเติบเนาะพี่น้องห้าร้อยบาทเป็นเงินห้าร้อยบาทเนาะ
อืม อืม
อันนี้เฮาก็ซอยจากใจเนาะ
อืม
แล้วก็ไปตัดทรงผมใหม่พี่น้อง
อืม
สาวไอ้สาวจอยมักนอกใจหลายก็ไปตัดทรงผมใหม่ถ้ามีผู้สาวแบบว่ากี้ก้อเท่านั้นก็สิจีบไปนำพี่น้องเอ้ยมือไปซอยเนาะ
ไอ้ถ้าสิตบไปเลย
เออ
อืม
ตบกับมันยืนเว่าพี่ตี้ตบกะเออ
<laughs> เมื่อกี้น่ะห่วงบักนั่นสิว่าได้ไดซะนะ
เออ
อืม
คืนนี้กูสิเอา
เดี๋ยวพี่น้อง
สาวไปมึง
ถ้าถามมันมีภาษาถ้า
มึงเอาให้กู
ฮะ
กูจะเอาสาวไป
ตบไปเลย
อืม
นี่ถ้ามีผู้สาวกะกับใต้กะสิแบบว่าขอเบอร์ขอเฟซแล้วก็สิจีบเนาะ
อืม
ได้กะสิไปขอเลยนะ
อืม
อย่าสันหูนะอย่าโดนนะพี่
อันนี้
อืม
น้อง
อันนี้เมียผู้นี้ก็แบบว่าหลายใจเกิน
อืม
มื้อนี้ก็จะไปเกี่ยวเขาก็จะไปนอนกอดไผอีกโทรไปเปิดเปิดเปิดกล้องเนาะ
ถ้า ถ้าสิตบค่ะถ้าตบ
ต้องคอย
นอนกอดเลยนี่นี่
เออแหงใหญ่กว่าเจ้าเพิ่นว่าอีกเออ
อ๋อเพิ่นไปกอดไผวะ
เห็น เห็นมึงมาครับเอ้ย
ไอ้ ลูกเจ้คุณเด้
กี้กอดกูเห็นมึงมาปล่อยกูได้ปล่อยกูออกเลยเออกูออกเลย
นับสลาดพี่น้อง
ไอ้ลูกเจ้คุณนี่ไอ้สื่อยังก็
ลง
สื่อเบาลุงนั่นเด้เออใหญ่กว่าคอยอีกเพิ่นว่าจักที่แท้เพิ่นก็บ่ได้จับของกัปตันจักเทื่อเนาะมีแต่เจ้อำมาลาจับ สามเทื่อแล้วเจ้อำมาลาร้อยจับของโอ้มาหลอกขายยังนอนนี่
เอาจิรอไม่นอน
เออ
เออ
กี่หล่อบ่
ที่รออีกแล้ว
ได้จักร้อยแม่บักเทศไม่ใช่แม่
มีสองร้อยห้าสิบ
มื่นก็ว่าสิไปเกี่ยวเขา
ไปบอกคนมาเกี่ยวเขา
รับจ้างอีซุยหรือว่าโมฆะว่าบ่ได้ไป
เออ
มันไป
ไปแจกของเนาะ
ถ่าสักก่อนถ่าสักก่อนเฮ้ย
เออไปซอยพี่น้องทางเมือง
จักหน่อย
นี่นะ
สองคอน
มามา
เกี่ยวเดี๋ยวนี้ขนาดเออ
เออเออเออ
นี่ไงเริ่มเกี่ยวแล้วเนี่ยมือแน่มันจะ
อ่ะบ่ไปติไอ้ซอย
ไปบริจาคแล้วเออ
เออมื้อหน้าว่างๆจังมาเนาะมื้อหน้าว่างๆจังมา
เจ้าที่เอาไผ่ตกลง
อ้าว
อ๋อ
ฮะ
พี่น้อง
โอ้ในใจอยากได้ซองคะแนนนี่แหละเออ
นั่นรับ นั่นรับรับได้พี่น้องทั้งสองค่ะ
ในใจอยากได้ซอง
มึงสิเอาข่าวทางใดแหน่ฮู้เดียว
เออ
เออหูเดียวค่ะฉันเอาคุณเป็นหนุ่มไม่เอานะคะ
สิเอาข่าวทางใดแหน่
เออ
หืมมันมีฮู้เดียว
มีหูดิเออ
ถ้าถ้าหนูรายใจบีบคอตายนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นรับได้ค่ะ
เดี๋ยวรายใจมึงที่เจอกูขา
<laughs>
ฆ่าเมียทำไม
ฆ่าแบบไอ้ฆ่าแบบ
พี่น้อง
ฆ่าหันศพไปเลยพี่น้องเออแบบ
<laughs>
ไหวเห็นเลยนะ
บ่เว้าเดี๋ยวสิติดเหลือง
ตีเหลืองขอไปยังบ่ได้ไอ้คลิปไอ้บ่าวกัปตันกระโดดน้ำนะพี่น้องเอ้ยตีเหลืองขอไปยังบ่ได้อยู่
อืม
ตายโลดว่ะ
ของกูนะ
เออตีเหลืองเสียละเอ้า ไอ้เคียงดิ
ของกูแฮ่งคักๆอะตัวที่อั่นสาวจ้อยดึงอั่นดึงงัวออกลูกหั้นเด้ซอยงัวออกลูก
เออ
เจ็ดหมื่นกว่าวิวติดเหลืองเรียบร้อย
เซต โอ้ย นี่เอาเอามันน้อยอันนี้สอง
มอบเงินให้สาวจ้อยหั้นแล้ว
อันนี้สองพันวิวหนึ่งสองพันก็ยอดสามพันวิวแหละติดเหลือง
มอบเงินให้สาวจ้อยหั้นแล้ว
เอา เอาเลย จับน้ำกันไกล
อืมสาวจ้อยถือ
นี่ก็เป็นเงินเนาะที่หามาที่
บายดีพี่น้อง
ได้จากนี่แหละกัปตันกับเล่นไก่ขายไก่ขายยังไงเนาะบ่แม่นว่า
<laughs>
บ่แม่นว่าจากการไอ้ขายตัวไอ้ซาจอยดอกพี่น้อง
เว้าเล่นซื่อ
เออเว้าเล่น
บริ
มัน
ซื่อๆเนาะ
สิพี่น้อง
มักมันมักไปอั่นต่อรองราคาเขาห้าร้อยละ
เออก็ ก็ ให้เอาบอยซื้อของเนาะมื้ออื่นแบบว่า
ต่อรองราคา
หาหน่อยพ่อมาแล้วนี่
แล้วแต่ แล้วแต่ถ้าบอยเป็นสิซื้อหยังเนาะเอาก็
ซื้อน้ำซื้อในไปหั้นแหละ
เออเอาก็เป็นผู้น้อยเอาก็เดินตามผู้ใหญ่แหละพี่น้อง <laughs> จักนาทีแหละ
สี่ตัวนี้เนาะ
ตัวไหนได้จักนาทีเนาะ
อืม มื้อนี้ก็หลานชายมาอั่นสมทบพี่น้องเอ้ยห้าร้อยบาทอีจ้อย
เออ
มันเอาเงินไปไสแหละ
จัก
<laughs> อีจ้อยมึงเอาเงินบริจาคไปไส <laughs> กูให้มึงถือแทนกูซื่อๆโอ๊ยอีเน่ามึงเอ้ย
ขอไอ้สินบนนะ จอยสินบนนั่นน่ะเออ พูดพูด
จอย
ไปมุงมิงกับไอ้ขวดจีหล่อแล้วเนาะ
มึงนี่มึงเอาเงินบริจาคไปไส <laughs> เข้ากระเป๋าเรียบร้อย
เขากระเป๋านางเองนะ
เอามาแม่กูให้มึงถือซื่อๆเด้อเดี๋ยวนี้
มือนาว่าจ้อยมือนาว่าบ่อยากกินเบียร์บ่คือบ่เข้ามาหาว่ะสิซื้อเบียร์ให้กินนี่โอ้ยคำแล้วว่าซั่นบ่กล้าเข้าไปว่าซั่นเออ
อืม
คำแล้วนางก็ย่านอีกไอ้นางก็บ่ธรรมดา
มันบ่กล้าไปได้ยามกลางคืน
เออนางก็มีการย่านอีก
อืม
ไอ้ไอ้
ถ้ามันบ่ย้านโอ๊ยมันได้กินหลายแหล้วผู้ชายน่ะ
คันเจ้าออกมาลัดข่อยอยู่แจ้วัดนี่ข่อยสิออกไปหาเดียวนี่เพิ่นว่า
อืม
ไว้ว่ะ สิออกไปหาเด้น้ำก็บ่ได้อาบสองมื้อว่ะอุ้ยคะแนวนี่เศร้าเด้ว่าซั่น
เออบ่เอาเด้อมันว่า
นางก็
มันขี้เดียจ
นางก็บ่เอาอีกคนบ่อาบน้ำพี่น้อง
เออเพราะว่านางเคยเจอมาแบบว่าผู้
ที่จริง เอ่อ ที่จริงกัปตันก็อาบน้ำแหละ
อะนะ นางเคยเจอมานางเจอผู้ชายจ้อยเหม็นหั้นนะพี่น้อง <laughs> นางบ่ไหว <laughs> โอ๊ยกูเมื่อยเด้
กัปตันก็อาบน้ำแหละเนาะแต่บอกว่าไอ้บ่ได้อาบน้ำเออ
กู กูลอยเด้
เออเพิ่นก็เลยว่าโอ้เพิ่นว่าบ่อาบน้ำบ่เอาเพิ่นว่า
เท่าไหร่ เท่าใดยังสิบ
ไม่สิบพัน
<coughs>
จักร้อยอะนะกี่รอนะจักร้อย
มีบ่สิบพัน ซาว
หืม
อีแม่ก็มีใบซาวคือกันนั่นแหละ
จักร้อยกี่รอไหมเท่า
จอย จอย เออ <laughs> เกิดได้ว่าไผอีเน่ามึง เอามาแม่ เออ จังว่ามันมีแลกอยู่
เออจอยระดับจอยซะอย่างเนาะ
อืม
รับจอยซะอย่างเงิน
มันมีได้เงินหั่น
โอ้โห
จบแล้ว
พี่น้องว่าหลังปีใหม่เนาะสิพาเงินมาให้สาวจอยเนาะเพิ่น
อืม
ไปถ่ายเอามือหนึ่งเขาเนาะเห็นไอ้ครอบครัวเพิ่นซ่านสาวจอยเพิ่นก็เออ
เด้อพี่น้อง หลานชายช่วยมาห้าร้อยก็ขอให้หลานชายได้คืนไปห้าล้านนี่แหละ
คอย เอ่อ คอยบุญกุศล
ห้าล้านบาท
คอยบุญกุศลสุขอยู่ให้กัปตันเจริญรุ่งเรืองเนาะ
กับเบิดซุผู้ซุคนที่ช่วยกันบริจาคเข้ามาหั้นแหละ
เอ่อกับเบิดสุขุสุคนนี่แหละที่ไปทีมงานเนาะเพอกับปทบอยเป็นคนนำพาเนาะเป็นหัวหน้า
มื้อนี้อีนี่แหละเราสิไปเอง
อ่า
รถเราสิพาไป
ไปแล้วก็หกหาเนาะ
อืม
หกหาหกแปด
อืม ซื้อโลดเอ้า
เหมือนบอกเลข <laughs> เหมือนบอกเลขด้วยพี่น้องกับทะเบียนรถปทบอยเนาะออกจากเถื่ออะไรพ่อ
ออกตั้งแต่มื้อกูตำฮั้ว แล้วก็มื้อนั้นเด้
เออ
มันออก
อืม
ออกหลายเทื่ออยู่นะ แต่ว่าจำบ่ได้
ก็
มาฮอดนี้ก็
ขอขอบบุญขอบคุณเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ เอฟ ซี เนาะที่เขาไปติดตามส่องกัปตันแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะเถาบอยที่พาไปแบบว่าเป็นสะพานบุญให้น้องๆเนาะญาติพี่น้องนี่แหละไปแบบว่าเฮ็ดกิจการให้มันมีแบบว่า
กิจกรรม
ช่วยเหลือสังคมเนาะพี่น้องเนาะ
กิจกรรมบ่แม่นกิจการ
ฮะ
กิจกรรม
กิจกรรมเออกิจกรรมแบบว่าช่วยเหลือสังคมเนาะเฮาก็
ไปไปพี่น้องเอ้ย
อ่าไปจากใจจริงเนาะพี่น้อง
ที่อิง ที่จริงน่ะตัวเองก็ยากเดะ มื้ออื่นน่ะสิจ้างเกี่ยวข้าว
อ่าเฮาก็ใจก็ซอยแม่บุ
อืม
สิเลาะซอยพี่น้องเนี่ยแบบว่าผู้ละสองมื้อหม่องละสองมื้อสามมื้อนะ
แต่ว่าต้องได้ไปช่วยเหลือน้ำท่วมก่อนให้มันแล้ว
แม่นแม่น
อ่า บัดน้ำโลดซะก่อนจั่งสิไปใหม่ สิไป จั่งสิไปใหม่
อืม
มันได้ไปอยู่แล้วแหละบัดน้ำบก
เดี๋ยวไปใหม่เนาะกัปตันก็สิหาเงินตีไก่ก่อน
อืม <laughs>
อ่าแบบว่าตีไก่ชนะก่อนอ่า
จะไปหาตำบักหุ่ง <laughs> ไว้ส่ำนี้พี่น้อง
ตีไก่เนาะพี่น้องชนะ
เอาไว้ส่ำนี้แล้ว
โอเคบายดี
สบายดีพี่น้องเบิดซุผู้ซุคน